สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ 16 พฤษภาคม 2565 ตี 1ครับ มาบอกมาจาเป็นภาษาอีสานกับพี่กับน้องนะครับมื้อนี้ ช่องโชคดีดอน YouTube บรรยายคลิปหรือว่าเว้า โสกันกับพี่กับน้องกลางเด็กมื้อนี้ โดยกับผมดอน พรบำเพ็ญครับ ผู้บรรยายคลิปทางช่องโชคดีดอน YouTube เด้อครับมื้อนี้ เอากลางเด็กครับมื้อนี้ เนื่องมาจากว่า มีประเด็นเกี่ยวกับเงิน เพิ่มผู้สูงอายุนี่แหละครับเขาเรียกว่าเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุ รัฐบาลเพิ่นสิเพิ่มให้6 เดือนนี่แหละ ตั้งแต่เมษา65ถึงกันยายน65นะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาโสกันว่า เงินเพิ่มผู้เฒ่านี่ สิได้ท่าอยู่เหิงบันไดน้อจังสิได้นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือภาษากลาง เงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุอีกนานไหมจะได้รับนะครับ ถ้าภาษาอีสานเฮาบอกกันก็โสกันว่า เงินเพิ่มผู้เฒ่า สิได้ท่าหึงปานใด นะครับ ก็สิได้ท่าโดนเติบอยู่แล้วครับเบิ่งส่งนี่ แต่ว่าก่อนสิได้ท่าโดนเติบโดนปานใดนั่นก็ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการ มาโสกันกับผู้นอนดึกครับผู้ใดนอนดึกก็มาเบิ่งคลิปนี่มาฟังตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเด้อครับ ผู้ใดนอนแล้วก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเช้าสวยมาจากเบิ่งก็ได้มื้ออื่นกลางเว้น วันที่16นี่เป็นวันที่มีความหมายนะครับ วันที่1และวันที่16ของเดือน ท่านจะมีรอยยิ้มตะกี้เขาโฆษณาอีหยังหมู่นี่ ก็ มีความหมายนะครับสำหรับผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันที่16นี่ก็ เอาให้มันหมานได้ครับพี่น้อง เรื่องเงินผู้เฒ่าเนี่ยครับ เบี้ยผู้สูงอายุนี่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ รัฐบาลก็บ่ได้เพิ่มให้ได้ครับยังอัตราเดิมอยู่60ถึง69ปีก็ยัง600อยู่คือเก่าหั่นล่ะ70หา79ปีนี่ก็ยัง700อยู่คือเก่าครับ80ถึง89ก็800คือเก่าหั่นล่ะ90ปีก็ 1,000 บาทนี่คือเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุที่รัฐบาลเพิ่นยังจ่าย อัตรานี่อยู่ตามกฎหมาย ผู้สูงอายุก็มีกฎหมายเด้พรบผู้สูงอายุปีพ.ศ. 2546ทำนองนี่แหละแล้วก็มีอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพตามขั้นบันไดของอายุนะครับ อัตราเดิมเนี่ยบ่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นอัตราใหม่กฎหมายบ่ทันได้แก้ เป็นตัวใหม่ยังใส่พรบเก่าอยู่ ก็ต้องอัตราเดิม แต่ว่าที่จะเพิ่มนี่บ่เป็นการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ พี่น้องฟังให้เข้าใจได้ มติคณะรัฐมนตรีมื้อวันที่26เมษายน2565นั้น เป็นมติเพิ่มสวัสดิการ พิเศษผู้สูงอายุ เพิ่มตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ ไม่ใช่การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฟังให้คักนะครับ เป็นการเพิ่มเงินพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ ชั่วครั้งชั่วคราว เพิ่มอยู่เป็นเวลา6เดือนก็คือเมษา65ไปถึงกันยายน65หลังจากผ่าน6เดือนนี่ไปนี่ก็แล้ว หรือเพิ่นสิเพิ่มมาอยู่ ก็บ่จัก ก็ต้องไปเบิ่งเดือนกันยายนพุ่น65พุ่นบัดเพิ่นจ่ายตัวเก่านี่ไปแล้วซะก่อน พอฮอดเดือนกันยายนเพิ่นหาเพิ่นจะเพิ่มตุลาให้อีกตุลาพฤศจิกาธันวาไปหน้าพุ่นหาเพิ่นจะเพิ่มเพิ่นก็สิเว้าใหม่ก็บ่จักตัวนั้น มันบ่ทันได้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องในอนาคตก็จงค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีมติคณะรัฐมนตรีบอกว่าเพิ่ม6เดือน การเพิ่ม6เดือนนี่แหละบ่เป็นการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ใช่นะครับแต่เป็นการเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ ในกรณีที่มีโควิดระบาดนะ ผู้เฒ่า หากินลำบากรายได้ผู้เฒ่าก็น้อยลง ลูกหลานหาเงินบ่ได้มันมีโควิดระบาดงานก็ได้ทำแนวบ่ได้ทำแนวได้เงินหน่อยก็ให้ผู้เฒ่าหน่อยลง ผู้เฒ่าก็มีแต่ เบี้ยยังชีพนี่แหล้วพอได้กิน บัดนี้เบี้ยยังชีพมันซ้ำเก่าอยู่ มันก็บ่พอสิได้กิน ลูกหลานให้เงินหน่อย ผู้เฒ่าก็หาเงินยากกว่าเก่า รัฐบาลก็เลยเพิ่มขึ้นมาให้จักน้อยพอได้ใช้ ก็ว่ากันไปตามหลักการเพิ่นว่าจั่งซี้ คณะรัฐมนตรีเพิ่นอนุมัติเพิ่นตามหลักการเพิ่นว่าจังซี่ บาดนี้พอเพิ่นเพิ่มแล้วนี่ เพิ่นบ่ทันได้จ่ายเด้เดี๋ยวนี้ มื้อนี้วันที่16พฤษภาคมนี่เขากำลังสู้กันอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้จ่าย เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิจ่ายเพิ่มตั้งแต่เดือนเมษารัฐบาล เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา6เดือนเพิ่นแล้วเพิ่นจะเพิ่ม แต่ว่าเบี้ยยังชีพนั่นจ่ายไปแล้ว2เดือนล่ะ นับตั้งแต่มีมติคณะรัฐมนตรีบอกว่าจะเพิ่มเงินนี่ ก็จ่ายซ้ำเก่า จ่ายซ้ำเก่าครับจ่ายเท่าเดิมภาษาไทยว่าภาษาภาคกลางว่าจ่ายเท่าเดิม บ้านเฮาก็ว่าจ่ายซ้ำเก่า คือเดือนเมษานี่ก็รับไปแล้วผู้เฒ่ารับไปแล้วนี่ รับซ้ำเก่า600 700 800 1000ก็ซ้ำเก่าหั่นละ พอมาเดือนพฤษภาหลายคนตั้งใจว่าเจ้าของสิได้ได้ยินข่าวว่ารัฐบาลสิเพิ่มคิดว่าเจ้าของสิได้ ตั้งเอาละไป ปรับบัญชีเบิ่งนี่ล่ะแล้วไปกดเงินเบิ่งทำนองนี่มันสิเพิ่มว่าปรากฏว่าผิดหวังไปตามๆกัน เพราะว่า คิดว่าเจ้าของสิได้วันที่10พฤษภาหลายคนคิดว่าซั่น นะครับกบฏก็ว่าได้เงินซ้ำเก่า นั่นเห็นบ่รัฐบาลมันจ่ายซ้ำเก่าอยู่ ก็เพิ่นสิจ่ายซ้ำเก่านั่นก็เพราะว่า มติคณะรัฐมนตรีเพิ่งจะออกมาเมื่อวันที่26เมษายนบาดสิไปจ่ายวันที่10พฤษภาโลดมันจ่ายบ่ทันดอก ระเบียบราชการมันหลายเพราะว่าคณะรัฐบาลเพิ่นก็มีหน้าที่อนุมัติซื่อๆ คณะรัฐมนตรีมีหน้าที่อนุมัติ ส่วนผู้ไปจ่ายเป็นหน่วยงานรัฐบาดนี้หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ่ว่าสิเป็นกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็เป็นหน่วยรับงบประมาณมาจากสำนักงบประมาณนี้จึงสิมาจ่ายได้ กรุงเทพมหานครก็ดี เมืองพัทยาก็ดี ผู้เพิ่นมีผู้เฒ่าอยู่ ในการดูแลเพิ่นก็ต้องเป็นหน่วยรับงบประมาณ เพิ่นจะต้องทำเรื่องเบิกงบประมาณให้มันได้ซะก่อนจากสำนักงบประมาณครับ บัดถ้าเพิ่นเบิกงบจากสำนักงบประมาณได้แล้วนี่ จ่ายเพิ่นได้เด้เพิ่นต้องไปเคลียร์กันในระบบระเบียบกับกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางอีกว่า ระเบียบเป็นจังไดการจ่ายตรงได้จังได นะครับ มาเฮ็ดระบบจ่ายตรงอีกจังสิโอนได้กว่าสิโอนได้มันก็ต้องมีได้รับเงินจากสำนักงบประมาณซะก่อนเพราะนั้น10 พฤษภาคมมันก็เลยจ่ายบ่ได้ ต้องจ่ายซ้ำเก่าไปก่อน บัดตานี่เดี๋ยวนี่ ในขณะที่เฮากำลังโสกันอยู่นี่มื้อนี้ หน่วยงานรัฐเพิ่นกำลังทำเรื่องเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณอยู่ตอนนี้เฮาก็ฮอดขั้นตอนนี้ได้ เฮาก็ฮอดขั้นตอนนี้ ก็บ่แน่ว่าเดือนมิถุนายนจักสิได้บ่ เกิดว่าปลายเดือนพฤษภาคมนี่ สำนักงบประมาณบ่ทันได้โอนเงินมาให้ หน่วยงานที่ทำหน้าที่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่เดือนมิถุนายนก็บ่ทันได้ได้ นั่นมันเป็นซั่นเด้ ถ้าเกิดไวทำงานได้ไวทำงานได้เร็ว ปลายเดือนนี้ปลายเดือนพฤษภาคมนี้นี่ สำนักงบประมาณโอนงบมาให้ หน่วยงานที่ทำหน้าที่จ่ายเบี้ยยังชีพได้ ก็มีโอกาสที่จ่ายทันในเดือนมิถุนาเพราะว่าหลังจากได้รับงบก่อนนี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องไปเคลียร์กันในระบบเบิ่งระเบียบต่างๆ กับกรมบัญชีกลางเสร็จแล้วทำระบบจ่ายตรง ถ้าทำทันก็ได้10 มิถุนาถ้าทำบ่ทันก็ได้กรกฎาคมพุ่นละเพราะว่าอย่างที่มันยังมีสิ่งที่จะต้องดูอีก หลายอย่างอยู่ เช่น เงินก้อนใหม่นี่ เงินที่เบิกจากสำนักงบประมาณมาใหม่นี่เป็นเงินเพิ่มผู้สูงอายุนี่ เขาต้องไปเบิ่งใส่กันว่ามันเป็นรหัสงบประมาณเดียวกันบ่ กับเงินเบี้ยยังชีพที่จ่ายอยู่คู่เดือนนี่ เงินเบี้ยยังชีพที่ผู้เฒ่าได้อยู่คู่เดือนนี่บ่ว่าสิเป็นเดือนละ600 700 800 1,000นี่ มันก็มีรหัสงบประมาณของเพิ่น ขาเพิ่นเว้าเพิ่นในระบบราชการนี่มันสิมีรหัสงบประมาณตัวนี้ รหัสอะไร เพิ่นจ่ายทุกวันที่10นี่ ถ้าวันที่10เดือนใดเป็นวันหยุดก็เลื่อนเข้ามาจ่ายเร็วกว่าหันวันทำการก่อนวันที่10นี่มันจะมีรหัสงบประมาณของมันอยู่รหัสงบประมาณเป็นเลขนี้รหัสนี้เนี่ยอันนี้เว้าถึงระบบราชการเขาเฮากลับไปซอกหาข้อมูลมาก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องได้นี่ ฟังเนี่ยมันมีรหัสงบประมาณตัวนี้เขาจ่ายตัวนี้วันที่10บาดนี้ถ้าสมมติว่าหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินผู้สูงอายุนี่เพิ่นได้รับงบประมาณมาใหม่ เพิ่มเติมมาจากสำนักงบ ตามมติคณะรัฐมนตรี26 เมษายนนี่ เขาก็ต้องไปเบิ่งใส่กันอีกว่ามันเป็นรหัสงบประมาณเดียวกันไหม ถ้ามันเป็นตัวเลขรหัสงบประมาณประเภทงบประมาณเดียวกันกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนั้นมันสิสามารถเอามาโฮมกันเลย สามารถเอามาโฮมกันและกระจายในมือเดียวกันในแต่ละเดือน สมมติว่าเบี้ยยังชีพเทื่อหน้านี่ เอาสมมติว่าได้ในเดือนมิถุนาสมมติได้นี่ ซึ่งเรื่องจริงจักสิได้บ่บ่จักแต่ว่าอันนี้สมมติ ว่ามันได้วันที่10มิถุนายนนี่ ถ้ารหัสงบประมาณเงินตัวใหม่ที่ได้มาเนี่ยเป็นรหัสเดียวกัน เขาก็สามารถเอายอดใหม่นี่ มารวมกันกับยอดเบี้ยยังชีพเดิมที่ได้รับอยู่ทุกเดือนนี่ ก็โอนในมือเดียวกันโอนยอดเดียวกันได้ ยกตัวอย่างผู้เฒ่า ที่อายุ60ถึง69เนาะเพื่อนให้เพิ่มเดือนละ100เนาะ เบี้ยเก่า6อ้าวเดือนมิถุนายนนี่สมมติวันที่10มิถุนายน อัตราใหม่เพิ่นให้เพิ่มเป็น7เพราะว่าเพิ่มอีก100นึงของมิถุนาก็จะจ่าย700นะครับบาดนี้ของเก่าเพิ่มเมษากับพฤษภานี่ บ่ทันได้รับจ่ายรับอัตราเก่าไปอยู่ เพิ่นก็สิเอา200นี่ไปบวกกันเข้าก็สิเป็น900จ่ายยอดเดียวกันจ่ายวันเดียวกันในวันที่10มิถุนาได้ ก็สิกลายเป็น900วันที่10มิถุนายนนี่ ถึงตกเบิกอันเก่าเพิ่ม2เดือนเมษา100พฤษภา100ใหม่ของมิถุนา100เก่า600ก็เป็น900บวกกัน จ่าย900ไปในเดือน10มิถุนา นี่ในกรณีที่มันเลขรหัสงบประมาณเลขเดียวกันเอาไปโฮมกันเป็นยอดเดียวกันจ่ายมือเดียวกันได้ นะครับเขาต้องไปเบิ่งระเบียบตัวนี้อีกได้ตอนได้รับงบประมาณมา แต่ว่าถ้ามันคนละเลขงบประมาณได้บาทนี่เป็นแนวไหนบาทนี่ ถ้าสมมติว่าเบี้ยยังชีพเดิม เบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนี่ย รับอยู่คู่มือนี่มันเป็นรหัสงบประมาณตัวหนึ่ง แต่ว่างบที่ได้มาใหม่นั้นเป็นประเภทงบอีกงบหนึ่งแล้วก็เป็นรหัสงบประมาณอีกตัวหนึ่งเอามาโฮมใส่กันจ่ายยอดเดียวกันบ่ได้ไหนบาทนี่ มันอาจจะได้โอนสองเทื่อผลในมือเดียวกันเพราะว่าคนละรหัสงบประมาณจะเอามารวมกันแล้วโอนยอดเดียวกันบ่ได้ ระเบียบราชการมันเป็นจังซั่น นะครับ บ่แน่อาจสิได้โอน มือเดียวกันหรือคนละมือก็บ่จักแล้วแต่ประเทศถ้ามันคนละเลขรหัสนะครับ สมมติว่า เบี้ยยังชีพจ่ายไปก่อนวันที่10นะ ตอนเช้า เวลาหนึ่งนี่อาจจะโอนเบี้ยยังชีพ เวลาอีกต่อมาอาจจะโอนเงินเพิ่มโอนคนละเวลา ถ้ามันคนละเลขงบประมาณนะครับหรือไม่ก็ไปโอนคนละวันเลย มันสิคล้ายๆเงินอสมนี่ครับ พี่น้องจำได้เนาะผู้ใดเป็นอสมฟังเบิ่งอสมมันสิมีเงินค่าบริการบางหนึ่งหันนี่ มีเงินค่าบริการ 1,000 บาทอีกอันนึงก็เงินเสี่ยงภัยโควิด500นั่น มันคนละเลขงบประมาณมันคนละประเภทงบประมาณนี่ สิแล้วมันโอนร่วมกันเป็น1,500บ่ได้เขาก็ต้องโอนเบี้ยยัง ค่าบริการอสมนี่มื้อนึง ค่าเสี่ยงภัย โควิด500ก็โอนอีกมื้อนึงทำนองนี่ครับก็โอนเดือนละ2มื้อ ก็คือกันกับเงินผู้สูงอายุนี่เงินผู้เฒ่านี่ ถ้าเกิดว่ารหัสงบประมาณของเบี้ยยังชีพตามปกติมันอีกรหัสหนึ่ง มันก็ต้องโอนยอดหนึ่งอีกยอดหนึ่ง รหัสเงินเพิ่มถ้ามันเป็นคนละรหัสคนละรหัสงบประมาณมันก็ต้องโอนอีกยอดหนึ่งโอนคนละยอด อาจจะโอนมือเดียวกันก็ได้ถ้าเฮ็ดระบบได้ โอนมือเดียวกันเงินเบี้ยยังชีพยอดหนึ่งเงินเพิ่มอีกยอดหนึ่ง โอนในมือเดียวกันก็ได้ หรือบ่อยากให้มีปัญหาก็โอนคนละวัน ก็เป็นไปได้ถ้าเลขรหัสงบประมาณถ้ามันไม่ใช่เลขเดียวกัน ก็ต้องโอน แยกยอดโอนพี่น้องเข้าใจเนาะอาจโอนมือเดียวกันคนละยอดหรืออาจโอนคนละมือมือละยอดก็ได้ นะครับ อาจจะเป็นจังซั่นก็ได้ หรือถ้ามันเป็นงบประมาณเดียวกันรหัสงบประมาณเดียวกันเอามาโฮมกันโอนมือเดียวอันนั้นได้มันก็ยังมีระเบียบ ของโมนี่สิเพิ่นจะไปเบิ่งอีกอยู่ครับย่ามเพิ่นได้งบประมาณมานะครับ นี่ละจังว่าเฮามาโสกันว่าเงินเพิ่มผู้เฒ่านี่สิได้ท่าหึงบันได หัวมันก็หึงอยู่แหละครับ ถ้ารอบแรกนี่ก็คือถ้าว่างบประมาณจะมาเมื่อไหร่จะถูกโอนมาจากสำนักงบประมาณเมื่อไหร่ ถ้าโอนมาช้าก็นานได้พุ่นแหละกรกฎาคมพุ่นแหละจังสิได้ถ้าโอนมาไวก็ยังมาลุ้นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งระเบียบระบบต่างๆ โอน เป็นงบเดียวกันบ่เป็นเลขรหัสเดียวกันบ่อีกหยังต่างๆนี่ทำระบบโอนจ่ายตรงทันวันที่10ไหมยังมีลุ้นอีกอยู่เพราะนั่นโอกาสที่จะได้วันที่10มิถุนายนนี่ ก็ยังหวาดเสียวอยู่ว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่กรกฎาคมนี่น่าสิได้ โดนปานนั้นน่าสิได้ นะครับ มีแนวโน้มว่าอาจจะไปได้เดือนกรกฎาคม แต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดสามารถโอนให้ท่านภายในเดือนมิถุนายนนี่ ถือว่าเก่งเติบถือว่าเฮ็ดไว ตบมือให้เลยถ้าสมมุติว่าได้ในเดือนมิถุนายน ถ้าได้ในเดือนกรกฎาคมนี่ก็บ่เป็นเรื่องแปลกอิหยังบ่ได้ช้าอิหยังเพราะว่าระบบราชการก็เป็นจังซี่ ผู้ใดเป็นอสม.รู้จัก อนุมัติตั้งแต่โดนๆพุ่นสมมุติว่าค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นี่500นี่ซัวสิได้ก็เฮิงเติบถ้าอยู่เฮิงเติบ แล้วก็เงินทุกชนิดด้วยกันถ้าสิมีการโอนให้พี่ให้น้องประชาชนนี่ มันมีระบบระเบียบมันอยู่เฮิงเติบพุ่นละจังสิได้ครับ มันบ่ว่าสิได้ อนุมัติมื้อนี้เดือนหน้าได้โลดมันบ่แม่น เงินราชการเป็นแนวนี้ล่ะครับพี่น้องถ้าเฮาอยู่ในระบบ ประเทศไทยเฮาถ้าเฮาเข้าใจเฮาก็สิได้ท่าเอาเฮาก็บ่ต้องฟ้าวต้องฟังข่าวไปมันสิได้มื้อใดน้อ หน่วยงานราชการ เพิ่นสิประกาศวันโอนวันหยังวันที่ใดจังคอยติดตามไปเรื่อย บ่ว่าไปคิดเอาเองว่ามันสิได้ในวันที่เท่านั้นเท่านี้ล่ะไปท่าเอาพ้นบ่ได้ก็ไปศูนย์ แล้ว ว่าสิเพิ่มหรือก็บ่เห็นเพิ่มเพิ่นว่าผู้ลางคนว่านะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นการโสกันนะครับรอบเดึกรอบเดือน นะครับ การโสกันนี่ก็บ่ได้ประโยชน์หยังดอก ก็ พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้นอนเดึกผู้มักฟังภาษาอีสานก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปนำแล้วก็ฮู้เรื่อง ในบางอย่างที่เฮาบ่ ในบางอย่างที่เฮาบ่เคยฮู้มาก่อนหมู่นี่ กับเป็นการไปซอกแซกไปหาข้อมูลมาโดยเฮาผู้เว้าสู่กันฟัง รับรองว่าข้อมูลที่เอามาเว้าสู่ฟังนี่เป็นเรื่องจริงรับรองว่าบ่ตั๋วครับ เพราะว่าเว้าเรื่องจริงมันจังม่วน เว้าแล้วผู้เว้านี่มันเว้าได้เต็มปากเต็มคำเพราะมันเป็นเรื่องจริง บ่ได้ตั๋ว เว้าแล้วม่วนผู้เว้าก็ม่วนผู้ฟังม่วนนำบ่บ่นี่ก็บ่จัก คันม่วนก็ตบมือครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ต่อไปเด้อครับคันม่วนเอาละครับอันนี้ก็เป็นการโสกันว่า ทิมท้ายให้กับพี่น้องที่เป็นผู้เฒ่าหรือว่าลูกหลานของผู้เฒ่าว่า เงินเพิ่มผู้สูงอายุนี่ ได้แน่นอนเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเพิ่นอนุมัติแล้วอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยได้ซ่าอยู่ใจเย็นๆเพราะว่ามีระเบียบขั้นตอนของทางราชการนะครับ ก็เท่านี้ละ ถามว่าซ่าปานใด บ่น่าสิซ่ากว่าเดือนกรกฎาคม2565ครับถ้าซ่ากว่าเดือนกรกฎาคมถือว่าขี้หายแห้ง ถ้าโชคดีเด้เพิ่นเฮ็ดได้ไวก็มิถุนา เท่านั้นตัวนี่มันอยู่เท่านี้ละบ่มิถุนากับกรกฎาคมเท่านี้ละ บ่ซ่ากว่านี้ คันซ่ากว่านี้นะโอ้ยซ้ำนี่บ่ไหวแล้ว ถือแถวบ้านแถวเมืองด่าโลดแล้วคันซ่ากรกฎาคมด่าคักกว่านี้แต่ซ้ำนี่ก็ยังเริ่มด่าละ เนาะครับก็เห็นใจเพิ่นอยู่ได้รัฐบาลก็ได้พร้อมข้าราชการหน่วยงานรัฐเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ นะครับ เอาพี่น้องป้องไปเฮาก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ลูกหลานของผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ฟังคลิปอยู่นี่สู่ผู้สู่คนท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณครับที่ ดูและฟังคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบครับขอบคุณหลายๆนะครับ มันบ่แม่นแนวง่ายเด้ที่มีผู้เว้าและมีผู้ฟังนี่ นะครับก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณผู้ฟังอีหลี นะครับ รบกวนเวลาอยู่เวลานอน เอาก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนกันใน เอาแนวความเว้ามาโสกันนะครับก็โสเท่านี้ซะก่อนตัวเรื่องเดียวแล้วซะก่อน มือใหม่ยังโสเรื่องใหม่เนาะเอาละซ้ำนี่เนาะครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องโชคดีมีความสุข ขอให้ทุกคนทุกท่านมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีอายุยืนยาวนานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำมาค้าขายบ่ว่าจะเป็นการค้าการขายการทำงานการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนประกอบอาชีพหยังก็ให้ มีฐานะดีขึ้นตามลำดับลำดับเด้อครับโชคดีสุขทุกคนเด้อครับ ลากันไปด้วยเสียงเพลงจากเสียงร้องของดอนพรบำเพ็ญ เอา3เพลง เป็นเพลง cover ครับ เพลงแรกเป็นเพลงเจ้าของร้องเองเจ้าไปยามอ้ายจนครับ เพลงที่2แต๋วจ๋าเป็นเพลง cover เพิ่นเพลงที่3กับนครโคราชเพลง cover จบ3เพลงนี้ลากันไปก่อนแล้วพ้อกันใหม่ในมือใหม่ ขอบบุญขอบคุณที่เบิ่งคลิปติดตามกันอยู่บ่เซา มีหยังใหม่ๆก็สิมาเว้าสู่ฟังเป็นระยะระยะครับ โชคดีทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน
แต้ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่ พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร แต้ว เอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอาลัยแต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่ เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เถิดตะวันอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถิดนะที่รัก อย่าช้านักสิสามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครก็ไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ พี่หลงรักแต๋วมานานเห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถิดนะที่รัก อย่าช้านักสิสามเชยแต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต๋วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนักขวัญพี่ แต๋วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ โอ้น้องเอ๋ยไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ทิ้งราชสีมาบ้านป่าพงไพร หนีไกลไปแล้วทำลืม เจ้ารู้ไหมแจ่มจันทร์ พี่นอนฝันถึงวันดูดดื่ม ทุกคืนวันพี่นั่งโศกเศร้าซึม สลือสลึม เหมือนคนติดยา กลับมาเถิดเนื้อทอง โอ้แม่น้องเฝ้าเรียกหา อย่าลงเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมา ให้พี่ชื่นใจ มาอยู่โคราชเถิดนาเมืองโสภานครกว้างใหญ่ หนุ่มโคราชไม่เคยลวงใคร จำได้ไหม ที่ยึดใจคือย่าโม
กลับมาเถิดเนื้อทอง พ่อแม่น้องเฝ้าเรียกหา อย่าลงเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมาให้พี่ชื่นใจ มาอยู่โคราชเถิดนา เมืองโสภา นครกว้างใหญ่ หนุ่มโคราชไม่เคยลวงใคร จำได้ไหม ที่ยึดใจ คือย่าโม